ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะจากสวดมนต์ข้ามปีแล้วจะพาไปดูกิจกรรมที่เราได้บอกไปตอนต้นรายการค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในงาน Amazing Chiang Mai Countdown สองพันยี่สิบห้า พร้อมศิลปินชื่อดังร่วมสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท จัดงาน Amazing Chiang Mai Countdown สองพันยี่สิบห้า ภายใต้หัวข้อเมื่อแสงสุดท้ายมาบรรจบกับแสงแรกแห่งปี โดยภายในงานค่ะเต็มไปด้วยเหล่านักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างเดินทางเข้าร่วมงานกันอย่างครึกครื้น อีกทั้งค่ะมีการแสดงจากศิลปินนักร้องชื่อดังมากมาย อาทิสงกรานต์รังสรรค์ ปออันนบ และแบมแบมกันพิมุก หรือแบมแบมก็อตเซเว่นที่ร่วมสร้างสีสันให้กับแฟนคลับ ซึ่งบรรยากาศค่ะก็เต็มไปด้วยแสงสีและเสียง
น่าสนุกคึกคักจริงๆเลยนะคะ ซึ่งภายในงานนี้ค่ะ ก็ได้มีการเปิดพื้นที่ให้ถ่ายภาพและเก็บบรรยากาศสุดประทับใจ มีจุดเช็คอินรับของที่ระลึกด้วยนะคะ รวมไปถึงโซนอาหารและเครื่องดื่มจากร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่ และหลากหลายเมนูจากทั่วประเทศ มีกิจกรรมเวิร์กช็อปหัตถกรรมไม้ไผ่เชิงประยุกต์ และตุงไส้หมูให้เหล่านักท่องเที่ยวร่วมทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานในงานค่ะ ก็ในงานนะคะก็ยังมีโซนดูดวงเสริมสิริมงคลและพลังบวกต้อนรับปีใหม่ ใครสายมูก็สามารถไปติดตามค่ะ ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวในงานกันค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า
เป็นเนิน
จัดได้ยิ่งใหญ่สมกับเป็นที่เอ่อ Amazing Thailand เป็นคนจัดเนาะ
ประมาณนี้นะครับผม เราขึ้นดอยกันไปจริง ๆ แล้วไง
แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้จัดงานนี้ไปอีกหลาย
อันนี้ไม่นับว่าดอยครับเป็นเนินครับเป็นเนินนะ
ๆปี
ทุกคนพร้อมไปแบบอ่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่ามัน
ทุกคนพร้อมไปต่อไหมครับ
มันไม่ได้ใช่แค
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหนะครับผ่ม
เป็นการเขาน์ดาวน์สนุกสนุกเฉย ๆ แต่ ว่า
If you're ready, then let's go.
ในเรื่องของแง่เศรษฐกิจเนาะในเรื่องของนักท่องเที่ยว ในเรื่องของ เอ่อการทำให้เชียงใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทำให้ทุกคนรู้จักว่าเชียงใหม่ก็ยังมีมุมที่สวยงาม
นี้ค่ะนายวีรพงศ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท ได้กล่าวคำอวยพรปีใหม่และร่วมกันนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยการแสดงพลุสุดตระการตาอีกด้วยค่ะโอ้สวยงามมากจริงๆ ซึ่งดิฉันไปดูของจริงมาตระการตาจริงๆ
ค่ะ